อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบอีสานนะคะ กินกับมะม่วงเบาเนี่ยค่ะ ก็มันกะทิแซ่บหลายหลายเนี่ย ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ และสวัสดี เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ วันนี้ครูตั๊กมีเมนูมาฝากเป็นเมนู กะปิ หวาน แล้วก็น้ำปลาหวาน แล้วก็น้ำจิ้มทางอีสาน น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้ม มะม่วงเบาทางอีสานนะคะทำสามอย่างเลยนะคะนี่ค่ะมะม่วงครูตั๊กได้มะม่วงมาจากสุพรรณนะคะ ก็ มะม่วงเบานะคะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบบาท มะม่วงเบานะคะครูตั๊กจะมาทำครูตั๊กอยากทานนะคะ ล้างแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะครูตั๊กก็จะมาหั่นบางๆแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มกะปิหวาน น้ำปลาหวาน แล้วก็น้ำจิ้ม แบบอีสานบ้านเฮานะจ๊ะมีพริกป่นแล้วก็ใส่ข้าวคั่วพร้อมนะคะ ข้าวคั่วแล้วก็สิจิ้มแล้วมันก็สิหอมหอมนะทางอีสาน เฮ็ดสามอย่างทำสามอย่างนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะกะปิหวานนะคะ ก็จะมีกะปิ น้ำปลาหวานก่อนที่จะทำกับเอ่อก่อนที่จะทำกะปิหวานครูตั๊กก็จะแบ่งออกก่อน แบ่งน้ำตาลเคี่ยวออกก่อน แล้วก็มาทำน้ำปลาหวาน แล้วก็ค่อยเอากะปิลง มีนะคะ มีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งอาจจะละเอียดมากกว่านี้ก็ได้ แต่ครูตั๊กชอบประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่ได้เคี้ยวกุ้งแห้งด้วยนะคะ แล้วก็พริกแห้งแดงจินดานะคะ ของกะปิหวานนะคะ แล้วก็น้ำปลาหวานก็จะมีพริกแดงจินดา หรือ พริกขี้หนูก็ได้ ขี้หนูสวนนะคะ แต่บ้านครูตั๊กมีพริกแดงจินดาก็ได้ใส่แค่พริกแดงจินดานะคะ สิ่งที่จะทำให้ น้ำปลาหวานเรากะปิหวาน แล้วก็ ไอ้น้ำจิ้มแบบทางอีสานบ้านเฮานะคะ ใส่ข้าวคั่วนะที่จะขาดไม่ได้ก็คือ หอมแดงนะคะครูตั๊กหั่นหอมแดงเยอะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วย กะปินะคะกะปิหวานก็ต้องมีกะปิใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาก็ยี่ห้อดีๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเค็มมากไปนะคะ อ่ะครูตั๊กก็จะตั้งเลยค่ะ อ่ะตั้งกระทะ แล้วเอาน้ำปลาลงเลยค่ะ อืม น้ำปลาหวานนะคะ พอน้ำปลาเดือดนิดหน่อยครูตั๊กก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ เพื่อที่เราจะเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาให้มันเข้ากันนะคะ ไปเดินตลาดวัด เดิมบางนางบวชนะคะ มะม่วงซื้อมะม่วงซื้อมะละกอมาถูกถูก มะม่วงยี่สิบบาทตั้งเยอะแยะกรุงเทพไม่ได้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยกรุงเทพต้องประมาณ ห้าสิบหกสิบบาท นี่ชาวบ้านชาวสวนเขามาขายนะคะ อ่าแล้วก็คนน้ำปลากับน้ำตาลมะพร้าวนะคะหรือ จะใครไม่มีก็น้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ อันนี้น้ำตาลมะพร้าวซื้อมาตั้งแต่ไปเที่ยวนู่นมานะคะ แม่กลองมานะคะมันก็จะหอม เริ่มหอมแล้วนะคะ น้ำตาลเริ่มจะละลายแล้วก็จะหอมนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาจนให้มันเหนียวหน่อยๆนะคะ อ่าคุณตั๊กก็จะค่อยๆหรี่แก๊สนะคะ เพราะให้มัน ละลายเรียบร้อยแล้วค่ะนะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนสองเดือนก็ได้นะคะเราทำให้สุกนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นทานได้นะคะ อยากทานตอนไหนก็เอามาจิ้มตอนนั้นนะขอให้มันมีมะม่วงนะคะ แล้วก็ทำให้สุกนะคะ หอมมากเลยค่ะหอมน้ำปลากับน้ำตาล เคี่ยวจนให้มันเหนียวหน่อยๆนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กก็จะมาใช้ไฟ อ่อนแล้วนะคะ เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ ลองชิมที่ว่ามันรสชาติเป็นยังไงไหมมันเค็มไปไหมนะคะตั๊กจะลองดู รสชาติก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวครูตั๊กขอใส่น้ำตาลให้มันหวานอีกกว่านี้นิดเดียวมันไม่หวานนะคะก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มหน่อย มันแตกแตกฟองมันจะเริ่มได้แล้วค่ะนะ ก็เลยเอาน้ำตาลลงไปอีกจะเคี่ยวต่ออีก หอมละ หอมมากเลย ตอนนี้คุณตาก็หรี่แก๊สมาเบาๆแล้วนะคะ ให้มันเคี่ยวให้มันเหนียวๆหน่อยๆค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะให้ทำง่ายๆไม่ต้องไปซื้อทานนะคะ ทำง่ายๆค่ะเก็บไว้ทานได้นานๆค่ะ น้ำตาลครูตั๊กก็ละลายหมดแล้วนะคะ น้ำตาลครูก็เริ่มได้ที่แล้วเรียบร้อยครูตั๊กปิดแก๊สแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วหอมเลย ค่ะเหนียวแล้วค่ะ ก็คนไปนะคะ คน <coughs> ครูตั๊กก็จะตักแบ่งเป็น ไอ ออกจากให้ เพื่อเป็นทำน้ำปลาหวานก่อนแล้วค่อยไปเอากะปิลงคั่วอีกทีหนึ่งค่ะ เหนียวได้ที่แล้วนะคะครูตั๊กก็จะตักแบ่งนะคะเพื่อที่จะมาทำน้ำปลาหวานแล้วก็ที่เหลือก็จะไปทำกะปิหวานนะคะ หอมมากเลย พอแล้ว ครูตั๊กก็จะใส่กะปิเลยนะคะผสมกะปิน้ำหน่อย กะปิถ้าเราใส่มากก็ได้นะคะเราต้องดูความว่ามัน กะปิเราเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะ กะปิครูตั๊กก็ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ ใช้ได้อยู่ ครูตั๊กก็จะผสมลงไปเลยนะคะ กะปิ เอากะปิคนลงไปเลยค่ะ แล้วใช้ไฟปานกลางนะคะให้ไฟอ่อนๆไปอ่อนๆนะคะ กะปินะคะเนี่ยเรียบร้อย อ่าแล้วครูตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะกุ้งแห้งหน่อยหนึ่ง ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะตามด้วยนี่ค่ะพริกแห้งแดงจินดานะคะใส่ลงไปกะปิหวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะใส่ หอมมากเลยค่ะ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะปิหวานครูตั๊กนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าอร่อย แล้วก็เก็บไว้ทานหลายวันนะเนี่ย อ่ากะปิหวานครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ อ่าครูตั๊กก็จะทำน้ำปลาหวานนะคะอันนี้ น้ำตาลของครูตั๊กมันเย็นแล้วนะคะ เราจะตักน้ำปลาหวานใส่กุ้งแห้งก่อนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะจะได้คน แบ่งใส่ไปเลย เหนียวเหนียวน่าอร่อย นะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ใส่มากชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกแดงจินดานะคะ คุณตาก็จะคนผสมกันนะคะน้ำปลาหวานของครู รสชาติจะกลมกล่อมมากเลยค่ะ ผสมเข้าด้วยกันเลยนะคะ อืมแล้วคุณตั๊กก็จะใส่พริกแดงจินดาโรยหน้าหน่อย สำหรับอันนี้นะคะเป็นน้ำปลาหวานนะคะ เมื่อกี้นี่เป็นกะปิหวาน อันนี้เป็นน้ำปลาหวานนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปชิมกันนะคะ ทางอีสานนะคะ ครูตั๊กก็จะใส่นี่นะคะ ใส่ พริกแห้งนะคะ สัก สองช้อนนะคะ พริกป่นนะคะ ไม่เผ็ดมาก ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วสองช้อนชา ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยนี่นะคะน้ำตาลเคี่ยว หนึ่งช้อน แล้วก็หอมแดงค่ะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ก็คนเข้าด้วยกันค่ะ อุ้ยอันนี้หอมกว่าเพื่อนเลย นี่ข้าวคั่ว อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบอีสานนะคะ
หอมข้าวคั่วขึ้นมาเลย
อืม ลองชิมด้วย อืม อันนี้อร่อยอะ แซ่บเลย
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึง แล้วใส่นี่หน่อยจะได้
อะไร อ๋อเติมเติมความหวานหน่อย
เพิ่มหน่อย เติมหน่อยค่ะ ด้วยความเราเสียดาย แต่คิดถึงฮอดบ้าน อันนี้เป็นน้ำจิ้มทางอีสานนะมะม่วง มะม่วงเบา เมื่อก่อนที่ตอนเรียนป สี่นะ ทำพากันทำกินนะ แซ่บแซ่บ อันนี้แซ่บกว่าเพื่อนเลยนะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบอีสานนะคะ กินกับมะม่วงเบาเนี่ยค่ะ ก็มันกะทิแซ่บหลายหลายเนี่ย คุณตั๊กก็จะหั่นมะม่วงเบานะคะ หั่นแบบบางๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเปรี้ยวมากนะคะ แช่ด้วยน้ำค่ะ เดี๋ยวคุณตั๊กใช้น้ำเกลือนิดนึง จะได้ไม่เปรี้ยวมาก ล้างสามสีน้ำนะคะ โอ้โหมันนี่แล้วนะ มันกับมันแก่จัดอืม
ออกออกเหลืองเหรอ ผมเอาแบบไม่ปอกเปลือกนะคุณ
อืมก็ไม่ปอกเปลือกนะ
ผมชอบกินแบบ มันหอมนะ
อืม
เปลือกมันอะ แล้วมันก็มันด้วย หืมกลิ่น
อืม
กลิ่นออก
เหมือนว่าบางอันมันก็แก่
บางลูก
บางลูกก็แก่
ก็ดี ให้อม
อืมอมเปรี้ยว
มันจะอมหวานเนาะ
อืม
มีหลายๆแบบ
อืม
ไม่แช่มันจะดำเหรอ
เปล่าแช่เพื่อที่มันลดความมัน
เปรี้ยว
อืม
นี่มันแก่หน่อยแล้วใช่ไหมมันถึงได้เม็ด
อืม อืม
ธรรมดาก็ต้อง
เอาเม็ดด้วยกินเม็ดด้วยก็ได้
เออ เออเม็ดอ่อน
อืมเม็ดมันอ่อน
แต่นี้มันเม็ดมันแก่แล้ว
อืม
มันหั่นเป็นแว่นๆตรงกลางเม็ดยังขาวๆอย่างเนี้ยเนาะ
อืมอืมเดี๋ยวจะหาลูกอ่อนๆด้วย
ลูกอ่อนๆมันจะกรอบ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  ลายไหลแล้ว
นี่ไงลูกอ่อนมัน
อืมนี่แหละนี่แหละ
<laughs> เอาเปลือกมันด้วย
ใช่ใช่ใช่ ลูกขนาดเนี้ยกำลังกินเลยนะ
อืมใช่เลย
เนี่ยขนาดขนาดเนี้ยนี่ขอดูหน่อย นี่นี่นี่ฮะเพื่อนๆ
อืม
อ๋อ
อืมหอมมากเลย
อืม เปรี้ยว
สำหรับคน
เคี่ยวเม็ดไปด้วยเนี่ย
สำหรับคนแพ้ท้อง
คุณตั๊กกี่เดือนแล้ว
อืม
กี่เดือนแล้วท้องเนี่ย
อืม กี่เดือนแล้วเหรอ
แพ้ท้องกี่เดือน
โอ้ก็ น่าจะเท่าอายุโดโด้
เออนี่ลูกนี้เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะ เนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฝากเพื่อนครู
อืม พรุ่งนี้ครูตั๊กก็จะไปตั้งวงใช่ไหม
อืม
ตั้งวงกินระวังโควิดเด้อ
เออก็แบ่งให้เพื่อนครูเขาห่อไป
อืมแบ่งกันคนละไอ้นั่นไม่ต้องจิ้มรวมกัน
คนละอืม คนละไม้คนละมือ
โอ้เปาะแปะเปาะแปะเหมือนฝนจะตก อืมอันนี้ลูกแก่
อืมแน่เห็นไหม
นี่นี่นี่ มะม่วงเบาพอแล้ว
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ใช่หรอกทนไม่ไหวแล้วจะไปกิน
ค่ะ
ไป เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะนะครับเพื่อนๆอ๋อแช่แบบให้ยางมันออกหน่อยใช่ไหม
อืม
เห็นบางที ถือถ้วยไปที่เมืองกาญนะตอนนั้นน่ะ ถือถ้วยไปต้นมันเตี้ยๆ กินคาต้นเลย จิ้ม เด็ดจิ้ม เด็ดจิ้มเลย
เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ ก็จะไปใส่น้ำจิ้มตอนนี้
อ่ะพี่โดครับสวัสดี เอฟ ซี ยัง
สวัสดีเจยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับโดกินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืมก๋วยเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวเรือ
อืมกินเลยครับ
กินเลย
นี่ครับ พี่โดคงคงไม่ทานด้วยแน่อันนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวจะให้ลองแตะแตะลิ้นนะ แล้วครูตั๊กปอกมะม่วงอะไรมาอีกอันนี้
อันนี้มะม่วงเขียวเสวยค่ะ
อืมซื้อที่ตลาดเดียวกัน
อืม อันนี้
เพื่อนๆอยากเห็นลูกเป็นยังไงของบ้านๆเขาเด็ดมาก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะ
เขา อันนี้ชิกินน้ำ อะไรนะน้ำไอ้จิ้มแบบภาคอีสานก็จะแซ่บ
อืมอันนี้จิ้มแบบภาคอีสาน
อ่ะ
อ่ะครูตั๊ก ซิมล่องเบิง
มา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชิมนี้ให้ดูก่อนนะคะ ทางอีสานให้ดูก่อนแซ่บ
อืม แบบอีสาน อืม ไง
เออแซ่บหลาย
<coughs> น้ำลายน้ำลาย กลืนน้ำลายคนถ่ายกลืนน้ำลายไปด้วยครับ อืม
ต่อไปจะชิมทางกะปิหวาน
อันนี้เป็นกะปิหวาน
อืม หอมหอมกะปิหวานอ่ะ
อืม
อืมกะปิหวานอร่อยมาก หอมกะปิ
อืม
ก็ทำเอง จัดใจเลย
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาต้อง ต้องเอาไปเพื่อนครูเขากินแล้ว
นี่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 ยังไม่หมดครับเพื่อนๆยังไม่หมด นี่ ครูตั๊ก
อืม
ครูตั๊กยังกินได้อีกเดี๋ยว มีการตั้งวงที่ทำงานแน่นอน อืม
อ่าแล้วคุณตั๊กก็จะจิ้มน้ำปลาหวานนะ
อ่ะอันนี้ น้ำปลาหวานสูตร
อืมสูตรคุณตั๊กนี่แหละภาคกลาง
ภาคกลาง ดั้งเดิม
อืมเหนียวหนึบอร่อยจิ้มกับอันนี้ค่ะ กุ้งแห้ง กับหอมแดง
อืม
อืม
ฝนตกพอดีเลย
อร่อยมาก
กรุงเทพ
อืม
แซ่บไหม
มัน
อืม
หมด
ให้คุณตั๊กเลือกค่ะสามอย่างคุณตั๊กเลือกอะไรลองทายเลย
นั่นนะ
เอฟ ซี
หืม
อ่ะ
ให้ เอฟ ซี เลือกว่าคุณตั๊กจะชอบอะไร
อ่ะ ให้เลือกอะไร
ให้เลือกน้ำจิ้มว่าว่าคุณตั๊กชอบอะไร
เออ <laughs> เขาดูจบเขาก็รู้แล้วว่าคุณชอบอะไร
ไม่รู้ มันแซ่บทั้งสามอย่างเลย
ทำเองก็ต้องบอกว่า
แซ่บ ให้เอฟ
อืม
ซี ดูจะทำกิน เพราะหน้าหน้ามะม่วง แต่กะปิหวานมันทำไมมันอร่อยจริงๆเลย
เสียงฝนตกนะครับ ดูวงจรปิดหน้าบ้านเขาตั้งวงกินข้าว <laughs> ยกหนี เขานั่งกินข้าวกันหน้าบ้านดูวงจรปิดฝนตกกระโดดกระเจิง
อืมนึกถึงยุ้ยกับลุงตู่
อืม
แซ่บมากเขาบอก เอฟ ซี นะคะ
คืนนี้
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาเพราะมันสุกแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็แซ่บมันหอมข้าวคั่วมาก
อืม ไหน เลือกอันนี้ฮะอ่อนๆอ่อนๆคุณจะให้ชิมอะไรก่อน ใกล้ตัวก่อนนะกะปิหวาน
ใกล้กว่ากะปิหวานกัน
ผมต้องแบบสะใจอย่างนี้เลยครูตั๊กจะจิ้มน้อยๆ ขอสองอันนะ ครูตั๊กจะจิ้มน้อยๆ ผมต้องจิ้มแบบสะใจสะใจอย่างนี้เลยครับ อื้อหือ อื้อหือ สะใจมาก
อัดจิ้มอันนี้
หอมกะปิ หอมกะปิขอให้คำ กินอันเดียวไม่รู้รส ได้กุ้งมาหน่อย แต่ครูตั๊กทำเข้มข้นอ่ะ จิ้มไม่เยอะดีแล้ว กัดเปาะกัดเปาะ หอมกะปิ
กะปิมันอย่างดี
ต่อมา แต่ใส่หอมแดงน้อยไปหน่อยนะผมชอบหอมแดง
หอมแดงยังเหลืออยู่ก็ใส่สามารถใส่ได้
อืม อันนี้หวานกว่านี้เพราะว่า
อืม
นี่มีกะปิไปด้วยนะ แล้วเสือนี้ป่ะที่คุณเติมน้ำตาลเหลือนู้น
อันนี้เติม
อืม ขอทำ
กินเม็ดมันด้วยมันแก้อ่า
กินมันขม อะไรนะไล่พยาธิไหม เม็ดน่ะมันจะลดความเปรี้ยว
อ่า
คุยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเติมหอมแดงอีกนะ ชอบมาก
เดี๋ยวมันยังเหลืออยู่น้ำจิ้มสามารถทำเพิ่มได้อีกื
อ ม ชอบ
เอาน้ำมาทานไปด้วยกัน
ต่อมา แนวอีสานบ้านบ้านเรา
เธออาจจะชอบนี่
แนวอีสานบ้านเฮา
อ่าเธออาจจะชอบนี่ก็ได้
อืมหอม อืม เด็ดเด็ด อันนี้มันแบบ
ลูกทุ่ง
พงเอากินเยอะแล้ว จิ้มกับ เจ้าอันมันเปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวจัด อันนี้เขียวเสวยมั่ง เขียวเขียวเสวยพอ นั่นหน่อย สาวๆควรจะกินเขียวเสวยนะฮะเพราะหน้าตาจะได้
สวยอะ
หน้าตาจะได้ไม่หยีตอนกิน กินไอ้นู่นน่ะหน้าตาหยีเพราะว่า เพราะว่ามันเปรี้ยวเปรี้ยวมาก สุดยอดครับเพื่อนๆ
แล้วชอบอันไหนอะกะปิหวานน้ำปลาหวาน แล้วก็น้ำ อีสาน
อันนี้ชอบเท่ากัน แต่อันเนี้ย มันเหมือนของคาวเกินไปอ่ะ แล้วมันมันเค็มแต่ก็อร่อยนะหอมกะปิแต่ว่า ไม่รู้มันมันมันมีได้กลิ่นกะปิแล้วมันนึกถึงอาหารคาวไง แต่ถ้าไม่มีอะไรก็กินในนี้ก็โอเค แต่ว่า มันเป็นกลิ่นกะปิไง ก็ชอบชอบหมดแหละแต่ว่า อันนี้จะสองอันนี้จะชอบมากกว่ากะปิ โดโด้อิ่มก๋วยเตี๋ยวแล้ว อ่ะ
อืม
ครูตั๊กฝนฟ้าตกพอดีเลยเอาปิดคลิป <laughs> เดี๋ยวได้กินกินแซ่บๆ
เลย
สำหรับ น้ำพริกทางอีสานนะคะ ก็อร่อยนะคะรสชาติครูตั๊กก็ชอบ เป็น น้ำปลาหวานแบบทางอีสานมันหอมข้าวคั่วมากหอมหอมข้าวข้าวคั่วเราคั่วเอง แล้วก็กะปิหวาน ครูตั๊กก็ ว่ามันอร่อยสุดยอดเลยค่ะมันหอมหอมแดงมันสุกนะแล้วก็พริกมันก็หอมพริกแดงจินดา อืม รสชาติมัน เข้มข้นกว่าใคร
อืม
อร่อยมาก แล้วก็ น้ำปลาหวานก็เหนียวเหนียวก็อร่อยค่ะ มันอร่อยทั้งหมดเลยอะ จบท้ายเรื่องนี้
สวนแรงเลย
อร่อยมาก ค่ะ สำหรับ น้ำปลาหวานกะปิหวาน น้ำ จิ้มทางอีสานครูตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี ลองไปทำทานนะคะ อร่อย ขอบอกเลยว่า จัดได้เลยค่ะจัดเต็ม แล้วก็ครูตั๊กก็ ทาน เผื่อนะคะ สุดยอดในการ ชิมนะคะแล้วยังไงครูตั๊กฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะครูตั๊กก็จะมีเมนูที่มาฝากต้องการให้ครูตั๊กทำอะไรก็ยินดีนะคะ วันนี้ก็ทำให้ดูเลยนะคะ เพื่อนๆขอมาก็ทำให้ดูแล้วค่ะค่ะ ครูตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี นะคะลองไปทำทานดูนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ
โดโด้ครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดไลค์
กดแชร์นะครับให้รู้ให้รู้พาเรื่องหน่อยนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ กำลังมันกำลังมันติดพันอยู่ครับ เย็นนี้ไม่กินข้าวกินมะม่วงเจอกันคลิปต่อไปครับ